สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนซิมปันสุข ขั้นตอนแรกเปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome ครับ พิมพ์ ซิม เค โฟร์ ดอท คอม จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่หมายเลขซิมปันสุข จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ จะพบหน้าเมนูภาพรวม ให้ทำการเลื่อนหน้าจอมือถือลงด้านล่าง จะพบเบอร์ที่คุณเข้าร่วมโครงการ จะมีปุ่มสีแดง เขียนคำว่าใหม่นะครับ ให้กดเข้าไปตรงนี้เลย จากนั้นจะพบเบอร์ที่ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนซิม จะแจ้งไม่พร้อมใช้งาน ให้กดเข้าไปตรงเบอร์ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนครับ ขั้นตอนต่อมาจะพบหน้าเงื่อนไขการใช้งานระบบลงทะเบียนออนไลน์ ให้กดยอมรับเงื่อนไข ขั้นตอนต่อมาครับจะเป็นการถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้า ถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหลัง แนะนำให้ถ่ายเต็มหน้าจอขนาดมือถือเลยนะครับ เพื่อที่ระบบจะง่ายต่อการตรวจสอบข้อมูล ข้อมูลจะได้ไม่ผิดเพี้ยน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยเฉพาะด้านหลังนะครับ ถ่ายให้เห็นเลขหลังบัตรประชาชนให้ชัดเจน จากนั้นกดถัดไปครับ ขั้นตอนต่อมาครับระบบจะทำการดึงข้อมูลบัตรประชาชนเข้ามาที่หน้าดังกล่าว ให้ทำการตรวจสอบข้อมูล ทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน ชื่อนามสกุล ตรวจสอบ หากไม่ถูกต้องให้ทำการแก้ไขให้ถูกต้อง หลังจากนั้นแล้วนะครับ เลื่อนหน้าจอลงด้านล่าง ให้ใส่เบอร์ติดต่อสำรองไว้ด้วย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดถัดไปครับขั้นตอนต่อมาจะเป็นการถ่ายรูปหน้าตรง แนะนำไม่สวมหมวกและใส่แว่นตานะครับ ถ่ายเป็นลักษณะเซลฟี่ตัวเอง เมื่อถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดถัดไปครับ รอสักครู่ระบบจะทำการตรวจสอบข้อมูล ระบบจะแจ้งลงทะเบียนสำเร็จ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียน สามารถใส่ซิมเข้ากับเครื่องโทรศัพท์ แล้วเริ่มใช้งานได้ทันทีครับ สวัสดีครับ